สวีดัสสวัสดี FC คุณชายชาวไร่ครับ คลิปนี้นะครับ จะไปเป่งน้ำอีกหนองหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้สูบแห้งไวๆ นะครับ ในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ลมเย็นครับ ท้องฟ้าครับ มีดาวนะครับ ไม่มากครับ หนาวครับ หนาว หนาว นี่ครับ อุปกรณ์ที่จะไปเป่งน้ำอีกหนองนะครับ พอดีตึงไว้นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ตึงไว้ กลัวคนอื่นจะลงก่อนนะครับ หนาว หนาวครับ จนสั่นหมดแล้วครับ ไม่ไกลนะครับ จากหนองแรกนะครับ มองเห็นไฟอยู่นะครับ นี่นะครับ ชีวิตลูกของชาวนานะครับ โอ้ ได้ดอก มันสูงอยู่ ได้ เออ เอาได้ไหม ไปเชือกก้นมันนะ เชือกเลย เชือกสองก็ได้ แย่งกันเครื่องลอกกันทางเตอเนาะ นี่ครับ หนองจะสูบในวันพรุ่งนี้นะครับ อีกหนองครับ ตอนนี้จะมาทำการไล่น้ำออกนะครับ ไปเชิงเตอที่รอบนะ
โอ้ ปลาเนาะ
ใส่
โอ้ย น่าเหี่ยวอ่ะ นี่ครับ คอนี่ ขนาดโอ้ยเนี่ย
เอ้า โอ้ย โอ้ย ได้ดิ ปลาน่ะนี่
ปลาอย่างนี้ได้
รอบไปเสื้อ รอบไปเสื้อ ยกมึงดูโต่งนะ ยกมึงดู โอ้ย อยู่ในโต่งก็มีเด้ ยกโต่ง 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 ยก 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 เออ ยก ยก ไล่ไปก้นมัน เออ ยกขึ้นมึงดู ยกขึ้น เออ เห็นเรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ย อิหยังนะ ฮาวๆ นะ ยกขึ้น ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก โอ้ย อิหยังวะ มีหยังอยู่วะ ไม่มีก็เอาลง ห้อยไว้คือเก่า ดึงเอาไว้ ห้อยไว้คือเก่านะ โอ้ย ปลามันอยู่นี่นะ ปลาค่อขึ้นมาอีกแล้วนะ นะ ปลาค่อนะ นะ เอาไหม เอาไหม พุ่น พุ่น นี่ดิ นี่ดิ โอ้ ปลามีหยังหลายดิ สมพอเด้อ พี่ออไปแย่งกินเต็มคุถังสี เออ อู้ ปลาค่อ โอ้ย เด้ มาพี้ละ แจพี้ แจพี้มันนี่ เออ หั่นแหละ
ทำไมมันรอบนี้ดักมีเด่น เอาแยงนะโอ้
เสื้อมันเดียวแล้ว เสื้อไว้แฮงเตอร์ก็ได้รอบนะ เจ้าเสื้อ
เพราะว่าปลามันหนีขึ้นมาแล้ว
ไปเปิด
ต้องมาแย่งตัด
นี่เอากระสอบออกกันแล้วเลยนะ แย่งเสื้อลงครึ่งนะ เออ เอารอบเสื้อกันแล้วนะ มีหาดบ่รอบนะ
หาดลงไปแยงคือเก่า
เสื้อโลด เสื้อโลด เสื้อไปโลด เห็นออกจูงกระสอบออกกันแล้วนะ หนักเลย เรียบร้อย ไกวออก ไกวออก ขี้เฟืองรถเกี่ยว มาซื้อ เห็นบ่นะ อันนั้น ปลาค่อขี้เฟืองเลย รอบเสื้อเลย รอบเสื้อเลย รอบเสื้อรถนะ พอ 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 มันเป็นห้องอยู่ ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลย จำพื้นนะ จำพื้น จำพื้น ปล่อยโลด เอารอบเสื้อกันแล้วนะ จำพื้นหยังวะ เอารอบเสื้อเลยนะ <laughs> อย่าว่าเสื้อรอบ รอบไปอยู่ <laughs> รอบไปอยู่ตรง <laughs> แล้วซักไว้อยู่อะ เดี๋ยวหาหน้าซักอะ มีแต่โคนไม้เนาะ เอานี่ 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 มีไหลบ่
บ่ บ่
<laughs> รอบไปอยู่ในตู้ไหน
มันหนักปลาเข้าไป
ไปเรียบร้อย ไป ไป แต่หนองนี้ทันได้ลง แต่ปลาตอนเกี่ยวข้าวน่ะได้ ห้วย หลายเติบอยู่ได๋ เอ้ ห้องเกี่ยวมันมีน้ำหลายปานนี้ มันแห้ง ตอนเกี่ยวนะ ลุกโคลอยู่ บ่ สามคนแหละ พ่อแม่ลูก <laughs> เสื้อกระสอบจนหนัก นู่นนะครับ อีกหนองอยู่นู่นนะครับ ไฟ โอ้โห แห้ง
ต่ำยันเถอะ
ฮะ เอาขึ้นมาอีกรอบ เอามาซักอยู่เทิง เอาไม้ซักนั่นเลย นี่ไม้นะ เอามาซักอยู่เทิง เออ ซักไว้อยู่เทิงนี่แหละ
เชื่อเหรอ
สวิงติ เออ เออ นี่ไม้ไผ่นะ นี่ไม้ไผ่นะ
โอ้ย เดี๋ยว
ขวางไว้ ขวางไว้ มันมีอันนี้นะ
มันมีคือเก่า
ไป ไปโลด แจ้งก็แห้งแล้ว ท่อใหญ่บาดนี้ ห่วย นึกว่าเมื่อเลย ไปแห้งๆ มา มา เอ้า โอ้ ขี้งอเข้าเขาเนี่ย มันก็ปิด นั่นก็จะปิดท่อแล้วมันจะรู้ เออ ได้อยู่ดอก มันสูงอยู่ ได้อยู่ดอก โอ้ หนาว ถึงที่หมายแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามผมตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ